สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอผมอีกแล้วนะฮะ มะยูสคาร์นะฮะ แล้วก็วันนี้มีรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะฮะ ไซส์ใหญ่เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ อ่า หลายๆท่านถามหากันเยอะเลยนะสำหรับเจ้าตัว Mitsubishi เอ ตัว Isuzu Mu-X นะครับ ตัวนี้จะเป็นโฉม The Onxy นะฮะ ปี สองพันสิบเก้า นะฮะ รถมือเดียวด้วยนะครับ สีขาวสวยๆเลยนะครับ ปี สองพันสิบเก้า โฉม The Onxy นะฮะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี อาร์ Blue Power นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ อ่า ราคานะครับก็ป้ายแดงเนี่ยอยู่ประมาณล้านสี่นะครับ ตอนนี้นะครับรถใช้มา สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม รถ ห้า ปีนะครับ รถ สี่ ปี ห้า ปีนะครับ ราคา ขายอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับ ผ่อนประมาณ หมื่นห้าพัน ถ้าลูกค้าแบบอยากฟรีดาวน์นะครับ ไม่ต้องใช้เงินนะครับ อยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับ ก็ถ้าสนใจยังไงก็สามารถติดต่อนะครับ หาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ The Onxy เนี่ยก็คือเป็นตัวโฉมก่อนที่จะเป็นตัว Ultimate นะฮะ ลวดลายนะครับก็สวยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเขาเรียกเป็น Major Change ก็ว่าได้นะ ก็มันจะมีส่วนที่ปรับเปลี่ยนนะครับกับ ตัว Iconic ก็คือจะเป็นล้อแม็ก แล้วก็จะเป็นตัวกระจังหน้าที่มีลวดลายเพิ่มเข้ามานะครับอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดนะครับของเจ้าตัว The Onxy คันนี้รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งทางช่องผมให้หน่อยนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยทางรายละเอียดภายนอกและภายในนะฮะย้ำอีกครั้งนะคันนี้เพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ มาถ่ายให้นะครับคุณลูกค้าได้ดูก่อนนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวรุ่นนะครับ หนึ่งจุดเก้า นะตัวท็อปนะของเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ขับ สอง เกียร์ออโต้นะครับ ไฟหน้าจะเป็น projector lens นะครับแบบนี้เลยนะฮะโคมไฟนะฮะเดี๋ยวเราขัดให้นะ แล้วก็จะมีไฟ Daytime Running Light นะครับเป็นเส้นแบบนี้ไฟต่ำไฟสูงอยู่ในโคมไฟเดียวกันเลยนะครับ กระจังหน้านะครับก็จะได้เป็นสีโครเมียมตัดกับสีดำ piano black นะครับเขาจะมีลวดลายนะ texture ตรงนี้คล้ายๆแบบลายเกล็ดงูนะครับสวยๆเลยนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นสีดำ piano black นะครับ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะฮะแปดเก้าสองเจ็ดนะครับ นะตัว ริ้วรอยนะจะมีตัวริ้วรอยตัวสะเก็ดหินนะตรงนี้หน่อย เดี๋ยวเก็บงานให้นะครับ มีสเกิร์ตมาให้นะครับ รอบคัน นะครับรถไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยนะฮะคุณลูกค้านะครับ อ่าแล้วก็จะมีตัวคิ้วนะครับตรงนี้นะที่เป็นคิ้วสีดำ piano black มาพร้อมกับตัวยาง Bridgestone นะครับยาง Bridgestone นะครับ อ่าไซส์ล้อแม็กขอบ สิบแปด นะฮะไซส์ยาง สองหกห้า นะครับ หกห้า อาร์ สิบแปด นะครับ นี่นะครับยางจะเป็นยางปี สองพันสิบแปด มาตัวรถเลยแหละนะครับนะล้อแม็กจะเป็นสี two-tone แบบนี้ นะครับ ลายสวยนะครับเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมีดิสเบรกสี่ล้อนะครับช่วงลงช่วงล่างนะฮะเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้นะครับนะช่วงล่างนี้คือ นะฮะพ่นกันสนิมให้นะครับนะเดิมๆเลยนะครับบันไดข้างจะเป็นบันไดข้างสีดำ piano black นะครับกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับภาษีพรบตัวนี้หมดปีหน้านะครับภาษีวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน นะครับ นี่เลย ในส่วนตัวบอดี้โครงสร้างนะฮะสีขาวมุกนะครับไม่มีผิดเพี้ยนเลยนะมี roof rack มาให้มีตัวกระจกนะครับ นิรภัยมาให้นะครับเป็นดิสเบรกด้วยนะครับผม ดูช่วงลงช่วงล่างนะครับอ่ะมาดูในส่วนตัวไฟท้ายนะครับคันนี้ ไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะจะมีตัว แอล อี ดี มาให้ตัวขีดกลางนะครับแล้วเป็นไฟเลี้ยวไฟถอยเป็นหลอดไส้นะครับ สเกิร์ตกันชนหลังนะครับจะเป็นสีดำนะครับ piano black ตัดกับตัวสีขาวมุกนะครับนะเพิ่มความหรูหราเพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับตัวรถนะครับมีไฟถอยหลังนะครับตัวนี้ กล้องถอยหลังจะอยู่จุด center เลยนะครับ นะมีตัวเสารับสัญญาณแบบ shark fin นะครับ มีระบบ อี เอส ซี นะครับตัวกันลื่นไถลมีสปอยเลอร์นะครับตรงนี้เป็นของ นะครับศูนย์เลยนะฮะสวยๆช่วงล่างนะครับ นี่เลย นะครับเดี๋ยวเราไปล้างทำความสะอาดพ่นกันสนิมให้นะครับ อ่ะมาดูภายในกันนะครับ ในส่วนตัวภายในคันนี้นะครับเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับเบาะหนังสามแถวนะครับตัวตะเข็บเป็นอาร์ตเดิมๆแบบนี้เลย นะครับน็อตไม่มีขยับนะครับ น็อตไม่มีขยับเลยนะฮะเดิมๆนะครับ นะมีถาดด้านหลังมาให้นะครับ ก็เบาะเนี่ยเราสามารถพับนะครับพับราบแบบนี้ได้เลย นี่พับราบแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่นะฮะ เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ๆนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งที่ผมชอบนะกับเจ้าตัว Mu-X เนี่ยคือเขาจะมีจอมาให้ตรงกลางนะครับจอหน้าแล้วก็จอกลางมีลำโพงไลท์ surround มาด้วยนะครับซึ่งเหมาะลูกค้าที่มีครอบครัวนะครับขนาดใหญ่นะ เจ็ดแปด คนนะครับสะดวกสบายเดินทางนะต่างจังหวัดสะดวกสบายเลย นะครับตัวนี้ Airbag มีมาให้นะครับทั้งเจ็ดใบเลยนะครับอ่ะมาดูแผง ประตูภายในนะครับ ตัวนี้นะครับก็ภายในนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดไฟนะครับมันจะมี Ambient Light มาให้ นะครับ จะมี Ambient Light มาให้นะตรงขอบประตูนะครับนี่ นะครับ ถ้าตัว Iconic ยังไม่มีมาให้นะครับนะแผงประตูจะเป็นวัสดุพลาสติกนะฮะที่หล่อขึ้นรูปนะบุกับหนังเดินด้ายด้ายขาวกระจกไฟฟ้านะครับน็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับเลยนะฮะตัวนี้เป็นรถแบบลูกค้านะฮะลูกค้าเก่า นะครับเอามา turn นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า แท้เลย นะครับเบาะเบาะว่า นะครับเบาะยังสวยเลยนะครับเบาะยังสวยมากนะครับ สวยมากนะครับตัว mark โรงงานอยู่ครบมีตัวที่เสียบนะครับ นี่นะฮะ เสียบชาร์จแบตนะฮะ ยู เอส บี มาให้แล้วก็มีจอนะครับ จอตัวนี้ขนาดนะครับ สิบจุดห้า นิ้วนะครับ นะเป็นตัวจอ Connect จากตัวด้านหน้านะครับสามารถเปิดการ์ตูนหนังต่างๆไม่ได้แล้วก็มีลำโพง light surround มาให้นะครับอันนี้ขนาดยังไม่ได้แบบปรับสภาพไม่ได้ล้างใดๆทั้งสิ้นนะ สภาพผมบอกได้เลยว่าสวยสวยงามนะครับน่าสนใจ นะฮะนี่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนะครับกุญแจจะเป็น keyless นะครับกุญแจ keyless นะครับตัวนี้ แผงประตูนะครับอย่างบอกนะฮะมี ambient light เวลาเราเปิดไฟกลางคืนนะสวยมากนะครับกระจกไฟฟ้าออโต้นะครับเบาะไฟฟ้านะครับแบบนี้น็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับเลย นะปีกเบาะต่างๆนะครับนะมีตำหนิตรงนี้หน่อยเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับ นี่เลยนะฮะพวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับ cruise control นะครับ นะแล้วก็ในส่วนของตัวไมค์นะครับนี่เลยสวยๆนะครับมีตัว A off นะฮะตัวหยุดทำการเวลาเราจอดไฟแดงนะครับมันก็จะหยุดทำการนะครับแอร์จะเดินปกติมีตัวล็อกความเร็วนะครับแล้วขึ้นลงทางลาดชันมีตัว อี เอส ซี ที่ผมบอกมันก็ลื่นไถลนะครับ ในส่วนของตัว จอนะครับจะเป็นจอขนาดแปดนิ้ว Touch Screen Navigator เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี Bluetooth รู้สึกว่ารุ่นนี้ไม่แน่ใจว่ารู้สึกว่าดูทีวีได้ด้วยนะครับ Air Auto นะครับแล้วก็เกียร์ออโต้นะครับมี shift lock มาให้เรียบร้อย นะครับนี่เลยนะครับ ในส่วนตัวกระจกนะครับเป็นแสงตัดเอตัดแสงนะครับมาให้แล้วก็มีกล้องนะครับด้านหน้าติดมาให้เรียบร้อย ภายในค่อนข้างสวยนะครับภายในค่อนข้างสวยนะครับตัวนี้นะครับมี book service มาให้เรียบร้อยนะครับผม นี่เลยนะฮะมี book service มาให้เรียบร้อย นะครับ รถบ้านนะฮะซื้อสดไม่มีแว็กนะตัวนี้นะครับ book service มาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ นี่เลยนะครับรถเข้าศูนย์ตลอดนะครับ รถเข้าศูนย์ตลอดนะฮะลูกค้านี่เลยมี book service ไม่ต้องแบบ กลัวเลยว่ารถจะย้อมแมวอะไรหรือเปล่านะฮะรถของเรานะครับรับประกัน body โครงสร้างนะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ นะฮะ นี่อ่ะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องดีเซลขนาด หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านั่นเองนะฮะ นี่เลยนะครับห้องเครื่องนะครับเริ่มมาที่ฝากระโปรงก่อนนะครับน็อตเนิร์ดไม่มีขยับเลยนะ นี่นะฮะอันนี้เรายังไม่ทำความสะอาดนะครับเบรก เอ บี เอส นะครับคานลงคานหน้าต่างๆสวยๆเลยนะฮะ นี่นะครับเป็นตัวเครื่องรหัส อาร์ แซด โฟร์ อี ขีด หนึ่ง ซี นะครับ นี่แบตเตอรี่ต่างๆนะครับตัวเครื่องแห้งสนิทเลยนะครับไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะเป็นตัวเครื่อง ดี ดี ไอ Blue Power นะครับประหยัดน้ำมัน นะครับนี่นะก็ ฝากด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับ Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า นะครับแนะนำเลยคันนี้นะครับเป็นตัว The Onxy หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะครับตัวท็อปสุด ดี วี ดี นะฮะ ดี เอ ดี วี ดี Navigator นะครับปี สิบเก้า ราคา แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย จะซื้อสดไม่มีแวตนะครับก็ฝากด้วยแล้วกัน ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมมาอิสคาก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ